สวัสดีค่ะ หนูน้องกระจังนะคะ
สวัสดีครับ น้องมังกรครับ
สวัสดีครับ ผมคุณพ่อน้องกระจังและคุณพ่อน้องมังกรพ่อนัทครับ
สวัสดีค่ะ แม่ลินสุดสวยมาแล้วค่ะ
พวกเราครอบครัว Family Holiday Thailand
อะไรอะมามะ
อยากได้จักรยาน
อยากได้จักรยาน
แล้วพูดไงต่อ
จ๊ะเอ๋ อะไรอะ
กำลังกระโดดอยู่ได้ไหมเหมือนกับน้องดินน่ะ เอากระโดดเลย กระโดดเลย
หนึ่งสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับรายการ Family Holiday นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องผีกันนะคะ
ผีกับศพเหมือนกันไหม
ศพก็คือคนตาย
ผีล่ะ
กลัวไหม
แต่ผีเป็นลม
ผีเป็นลมก็แสดงว่าผีสลบแล้วดิ
ผีสลบได้ที่ไหน
ก็ผีเป็นลม
ถูกใจกดไลค์ ถ้าชอบใจกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้รายการ Family Holiday Thailand ของเราด้วยนะคะ